โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ NL2 นะ day ที่ 73 นะครับผม ก็ยังอยู่ในเรื่องของ ortho เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดน้องคนไหนเนี่ยรีบนะครับ หรือว่าเวลาน้อยนะครับ ก็ไปในช่วงนาทีสุดท้ายนะครับ เพื่อฟังเฉลยได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆคนไหนเนี่ยมีเวลาว่างนะอยากให้ลอง pause วิดีโอนะ ลองทำเองก่อนนะครับผม แล้วก็ไปฟังเฉลยพร้อมกันนะ ใครที่พร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะครับ30 ปีนะ ผู้ชายมาด้วยเป็น soft tissue mass นะครับ ที่บริเวณมือซ้ายเนี่ยเป็นมา 6 เดือนละ ไม่ได้มีประวัติเรื่อง trauma อะไร ตรวจร่างกายก็สามารถที่จะ full flexion นะครับ ได้นะครับ มี อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรวจร่างกายเนี่ย บอกว่าตอนนี้ full flexion เนี่ยก็จะเห็นชัดนะครับ full flexion เห็นชัด แล้วก็ transillumination test เนี่ย positive ตามรูปนี้นะครับ ก็จริงๆ เห็นอย่างนี้ก็ชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าเป็นอะไร เป็น ganglion cyst นะครับ คือมันเป็น soft tissue mass อยู่แล้วนะครับข้อ <coughs> นะแล้ว soft tissue mass ที่มันเป็น transillumination positive เนี่ย transillumination มันหมายถึงว่าเป็นลักษณะของ fluid filled cyst นะครับ ก็จะใส่ไฟฉายส่องไปแล้วมันก็จะเหมือนเห็นแสงเนี่ยส่องผ่านมาได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องเป็น fluid filled cyst นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเป็นข้อ B นะครับ carpal ganglion cyst นะครับตัว ganglion cyst เนี่ยจริงๆอ่ะเป็นได้หลายที่นะครับ ก็จะเป็นข้อมือก็ได้นะ เป็นที่ตรงเท้าก็ได้นะ เป็นตรงไหล่อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่ามักจะเป็นที่ข้อมือเป็น common นะครับ โดยสามารถจะเป็นได้ทั้ง dorsal และก็ volar นะครับ แต่ว่า dorsal เนี่ยจะ common นะครับ dorsal คือฝั่งนี้ใช่ไหมครับ volar คือฝั่งนี้นะ dorsal จะ common กว่านะครับ ของ volar นี่จะค่อนข้าง rare นิดหนึ่งนะ ลักษณะเป็น fluid filled cyst นะครับ เกิดจาก repetitive trauma นั่นแหละครับ คือการใช้งานนะครับผม <coughs> ลักษณะอาการก็จะมักจะไม่มีอาการนะครับ ถ้าจะมีก็คืออาจจะเกิดจากการที่ไปกด nerve หรือไปกด vascular ได้นะครับ ตรง radial artery อะไรพวกนี้นะครับ หรือบางทีไปกด nerve ทำให้คนไข้แบบมีอาการมือชาหรือปวดอะไรขึ้นมาได้นะครับ และ test ที่สำคัญก็คือ transillumination test นะครับผม ดังนั้นการรักษานะก็จะมีในกรณีที่ไม่ได้มีอาการอะไรเราจะเป็นการ observe ธรรมดานะครับ หรือว่าถ้าเกิดมีอาการเล็กน้อยอาจจะให้ยาแก้ปวดนะ control pain อะไรไปก็ได้ครับ ส่วนการรักษาอื่นก็จะมีการ aspiration นะครับ ดูดตัว fluid ออกนะครับ ก็จะทำให้ pressure มันลดลงที่ไปกดเบียด nerve ไปกดเบียด vascular ก็จะลดลงได้ครับ ในกรณีที่อาการเนี่ยเป็นมาก severe symptom เลย หรือมี neurovascular compromise เนี่ยก็อาจจะพิจารณาเรื่องของผ่าตัดได้นะครับ ทางนี้เสริมนิดนึงครับว่าบริเวณ ถ้าเกิดเป็นบริเวณ volar area เนี่ยตรงนี้ตำแหน่งนี้มันจะใกล้กับ radial artery นะอาจจะต้องมีการ อัลตราซาวเพื่อแยกกันว่ามัน cyst เนี่ยมัน แยกกับตำแหน่งของ radial artery นะเพื่อเวลา aspirate ไปจะได้ไม่โดนนะครับ หรือบางทีต้อง rule out เรื่องของ aneurysm นะครับ ด้วยนะครับ เพราะตำแหน่งนี้มันใกล้กับตัวของ artery นะครับ และถ้าเกิดจาก excision ออกเนี่ย ถ้าเกิดจาก excision ออกเนี่ยจำเป็นต้องดูเรื่องของ vascular ด้วยนะครับว่า ก็ตรวจ Allen test นะครับ ดูว่า vascular ที่ไปเลี้ยงมือเนี่ยมันโอเคไหม เพราะว่าถ้าเราไปผ่าออกตรงนี้มันมีโอกาสที่จะโดนเรื่องของ radial artery ด้วยนะครับ โอเคดังนั้นข้อนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยใช่ไหมครับว่า เป็น soft tissue mass นะครับ และมี translumination test positive ด้วย อีกอย่างหนึ่งคือสมมุติถ้าเป็นที่ด้าน dorsal เนี่ยให้คนไข้ flex ข้อมือเนี่ยก็จะเห็นชัดขึ้น ถ้าเป็นด้าน volar ให้คนไข้ extend ก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ ดังนั้น จำ key ข้อนี้นะครับก็คือ soft tissue mass บริเวณข้อมือนะ translumination positive เนี่ยนะครับก็นึกถึง ganglion cyst นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ สำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยที่มีข้อสงสัยเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับใน Day 74 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ